สบายดีพี่น้องมื้อนี้คำลากับหมู่กับหลานสิพากันไปซอกเห็ดเด้อพี่น้อง สิพากันเข้าป่าซอกเห็ดซอกหนอเด้อพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย ไปเลาะเห็ดมื้อนี้นะ ก่อนสิไปฮอดป่าเห็ดนี่บ่แม่นเรื่อง ธรรมดาซ่ามันเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องป่าผ่านป่านอก่อนได้อพี่น้อง ป่าโถนอบ่ให้ว่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่นอสร้างอุลูออนลอนนี่พุ่นล่ะ
คนก็ออกช่วงค่อนนั่นนี่ สุกแล้วเศร้าแล้วนะบ่ได้มา
เธอแล้วเธอแล้วไล่กระไดเนี่ยเนาะ
โอ้โนโอ้ดิ
นอนก็บ่ก็ไล่กันยังวะ
โอ้
นี่ เอาเสียมยังเนี่ย จวนทวนอยู่หั่นเนี่ย นี่เนี่ย เนี่ยนอนแล้วปะหั่น
ว้าเนาะล่ะไปเผาเนาะ
ดูน่ะพี่น้อง
มันแม่น
เอ้ยแคมทางเลยนี่นะ
ต้มมันอ่อน
แต่บ่มี
คุณเอาเลยค่ะ
แล้วก็เนาะ
คุณครับเลย ทางเอาเลย ใส่แรง
งัดทางงัด ทำแล้วเนาะเนาะทำได้แล้วเนาะ
ๆเอาเลย อ้ออ่อนค่ะ
ความจริงน่ะไหลขุดลงต้อมตื้มกระได พวกกู
อืม
เออนางอันนี้ มึงดู มา เนาะ พ่อเหรอเพราะว่าเห็นหอยเอาละอันนั้นก็ตั้งเลย เอายังมา โอ้โอ้ยยุง โอ้ยอะไร ได้ไล่น่ะ ฮะ โอ้ยพระเอาเพราะว่า
โอ้บัดเหมือจะเอาก็
<laughs> มันมือจะเอาเฮ้ยน่ะจุนพูนอยู่ลุมพูนให้น่ะ เขาเจ้าเราเอาแต่นองงาม
โอ้ ไหลเหงาเลย
ๆแต่ว่าบ่เอาเด้นี่บ่อยาก เอาไปเห็น
ต้มมันโผ
<laughs> มื้อนั้นมื้อนั้นแสบ <laughs> มื้อนั้นแสบ ไปเลาะเห็ดเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันป้ายุงนี่มันได้กินอ้าวผู้ใดมียาอุ่นยุงเอามาไหม ไปพี่น้อง คำลาซี โอ้ย สิพาพี่น้อง เลาะป่ามื้อนี้นะ เลาะป่าเพื่อว่าไปหาเห็ดพี่น้อง แต่ว่านอนี่อยู่ตามข้างทางนี่หลายคัก เราบ่บ่เอาเนาะมัน ก็จะเป็นนอสาง แต่ว่ามาฮอดตอนนี้ก็นอสางเขาเจ้าก็กินแต่นอสางในดินแหละพี่น้องเอ้ย กินนอสางในดินกินนอสางอันน่ะ แล้วดวงนี้อ้าแม่นอยู่เงี้ยน ไหลแม่นอยู่เงี้ยนไหล
นำยันพอเพียง
อืม วันนึงจะไปซอกเงี้ยนพร้อมไหนพี่น้อง เมื่อวานนี้ออกเล็กลิ้น ซื้อเลขอันยังเกาะ ซื้อเลขนากนำ นี่พี่น้อง ตุปุขึ้นมาเนี่ยเห็นบ่ ป้าโถขุดบุงแม่นะข้าวจงบงไปเลยนะลงไปไปนั่นน่ะเนาะแม่นยอดไปนั่นอะไรเนาะ โอ้มีลายนี่ นี่นี่นี่ขุดไหม ขุดไหม ไหนพูน่ะฮันเด โอ้ยปากกะลาย เยอะแยะมากมายซะเหลือเกิน บ่พอเที่ยงมาขุดจึงว่านดี <laughs> เท้าเที่ยงผู้ที่ว่าอ่ะนะ คำล่าเอาลงคลิปนำให้นี่พี่น้องป้าอันนี้ต้นไม้ยังอันนี้ต้นไม้ดูอ่ะไหมยังบ่แม่นเนาะ ไป สมาคมพ่อแม่นักเรียน นำล่างมานี่สาวสาว <laughs> ยุงได้น้องบ่แม่นยังได้ยุง ยุงบินมาลุมลำลุมลำ โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่พามาเลาะป่าโดยเฉพาะเนี่ยและป่าถูกวนส่วนสมบูรณ์ขนาด ส้มกับว่าปลานอพูดนะ เฮ้ย กำลังนี่บ่เอาทุ่งมาเลยเอาแต่คู่นี่แหละมาสิใส่เห็ด เห็นบ่พี่น้อง มันล่าอีลี่เด้เด้ เด้ แล้วก็อยู่ไหนอันอีก
ป้าผิดป้าถูก
<laughs> ป้าโถเด้อ เห็นบ่ มันแต่นอแต่คนบ่เอา บ่ค่อยกินละ แคมทางแท้ๆนี่แหละ ทางย่าง มีหลายพี่น้อง
ขี้หมอก
เด้ อยู่ไหนฮั่นก็มีกันกำลังอ้าวยังบ่เอาอ่ะนะยาอุดกันยุงออกมา ใส่ซะ เริ่มมาแล้วเด้ ตาปะคักๆเลยเพื่อนกำลาก็ได้
เขาก็ว่าได้อยู่นะ
มื้อนี้เขาก็จะได้เห็ดอยู่อะ
ไล่หน่อยเอาก็ไล่
บ่ได้เห็ดอันนึงก็ได้เห็ดอันนึงเนาะ บ่ได้เห็ดคนก็ได้เห็ดปวก บ่ได้เห็ด
มือเอาให้งานก็เข้าไปก็เดี๋ยวเน่าอยู่หน้าท่านอะไรเห็ดพวก
อันมือนั้นฮะมือมือโตะฮะเพื่อนฮะ
อันว่า เมื่อสุกแล้วเนี่ย
โตะฮะกู
มันงงว่ามันยามยังออกเสียง
โอ้ยคันอากาศฮ้อนๆเราเห็ดปวกมักออกนั่นแหละเนาะ
เออฮอนมันเอา
อืม มันเอาตามผู้เฒ่าผู้แก่ว่าประมาณมือสิบอ่า สิบสองสิบสามสิบสี่เห็ดนี้เพิ่นเพิ่นว่าเป็นดอกไม้พระเจ้า
ก้อนหมดเนี่ย เห็ดเป็นเน่า
แล้วมืออ่า
ดูเข้าดูคนไล่
ปลาอันนี้เห็นบ่ ว่าเป็นฟืนเลยเนี่ยเนาะ โอ้คัก
เออหน่อยก็ตักแรกปะ
โอ้บ่ได้ฝนแบบนี้ อ่า บ่เอาแล้วฟืนอย่างนี้เอาไปกระโบลุก เปียกหมด เนี่ยนำแค่นี้แหละลงหน้าน่ะ
เออต้นมันของมัน
เออ ลงไปหน้าพุ่นมาแท้ๆนี่ ป้าโถ ลงไปแล้วน้องโอ้ลูก เด็กยุ่งนี่กันมันกะหูได้ว่ามันมือเฮานี่บ่มี
เมื่อคืนให้หน้าได้ปะพ่อ
ประคอน้องเฮาหันโอแหละ
ลากเขาก็ยาว
เฮ้ยพี่น้องเฮ็ด เออบ่แม่นเฮ็ด มาให้เบิ่งนอ ปลาแหละคันโตจีเอาแล้วเอาอยู่แค่นี้พี่เฮ้ยน่ะ เด้ พี่น้อง ปลาเนี่ยนี่ไหลนอนเอาดินเนี่ยไหลนี่ แต่ครับตุปุอยู่นี่เห็นบ่ นี่พี่น้อง นอนหมดต่อไม่นี่เราแซบเพิ่นว่า เออไปเลาะกันนี่ ปลาแค่นี้ตั้งไล่เอานอน่ะแหละ พี่น้อง เห็ดก็จิแค่นี้แหละมีนะ อันนั้นนั้นแล้วว่าจุดระบอยากันยุ่งนะ จุดได้บ่จุดนี้ป้าเขาเอินกันมาห้ามเฮาแหละ ไปพี่น้อง แต่ละปีมากก็จะมาเกิดอยู่นี่แหละไม่ยังเห็ดอ่ะ เห็ดข่า
นวดนวดซุ่มลายต่างหาก
เอออันนั้นเห็ดนวดนั้นยาวแต่ว่าเห็ดนวดนี่เขาบ่เคยกินดู
เห็นนวดอันแดงเห็นนวดนี่ก็กินเหรอกับนวดก็เก็บอยู่กองกัน
น่ะ
กองอุตุเนี่ย
เออเออแม่นโอนเนาะ
เออ
ปลาห้อยพี่น้อง เออเฮ็ดแน่แม่นละวะซิก็ข้าเนี่ยแม่นแหละ อันนี้มันเห็ดน้อยอันนี้นะ นี่ พี่น้อง เห็ดน้อย หนึ่งดอก อ่า ฮะ ลวดแล้ว เอาเพิ่นเห็นห้อยก็เมื่อกี้นะ โอ้ อันนี้เขาจะบ่เอาหรอวะหรือว่าจังได อันนี้ก็แม่นพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นเห็นห้อย แล้วเพิ่นไปเอาห้อยก่อน แล้วไปนี่แหละพี่น้องว่าสิเห็นบ่เห็ด <laughs> ตามัวสิวะ เอ้ย สิบ่มัวจังได้ น่าตัวเองย่างเมื่อยแล้วกะ ตามัวเอ้ย ความจริงอยู่เขตนี้ก็มันมักออกเห็ดนะ ปีนั้นมาจื้ออยู่ว่าอยู่เลยนี่ อยู่เลยนี่มักหมี เด้อยู่กองกกอันนี้นี่นะ เด้อันนั้นบ่แม่นอะ ข้าวๆแม่นบ่ว่ามันพอเลี้ยงอะ มันพอเลี้ยงบ่โอ้หอมต้องมีแค่นี้ต้องต้องมี หอมหอม มันหอมเลยพี่น้องมันหอมแล้วมัน ต้องออกเห็ดหอมฮะนะ ตอนนั้นมาดอกมันก็ใหญ่ เออ เข้ามาวันนี้แล้วเนาะ เบิ่งว่ามื้อนี้จะได้เห็ดน้อยเห็ดไล่สำได้ <laughs> จะมาหาเห็ดนะคะ แต่ไม่รู้จะได้เห็ดไหม <laughs> เออป้าตื่นเออป้าโถสู้ตายเลย ป้าแหละ แหละ ป้า เห็นต่อคุ้มพี่น้องป้าโถ สิบอกผู้ใดมาเอา เด้ ต่อ แม่นเห็นยัง เพราะว่า บ่เห็นเห็ดเลย ตอนนั้นแค่นี้นี่จะออกไล่ไล่แบบนี้น่ะแล้วมันจะออกดีเลย ดินซุ่มๆดำๆสินะ หรือว่าออกแล้วก็บ่ฮู้แล้วคนอื่นเอา แค่นี้นี่เห็ดอันนาเห็ดไข่เออเห็ดเนี่ยก็เห็ดอันนาซีอิดนะเห็ดเนี่ย มาก เห็ดนาซิวนะอิดนาเขี้ยวหนนะเห็ดห้อมนะเนาะบ้านเฮาเนาะ ไปนี่ก็มันให้เท้าน้อยแล้ว แค่นี้จะบ่มีแล้วเห็ด ตอนนั้นแค่นี้แหละไล่คัก ถ้าเลยไปพุ่นเราก็จะบ่มีแล้ว เออ นี่แม่นบ่นั่นเบิ่งดิมัน มันนั่นละ คืนไปเลาะพุ่นมา เอออยากไปถ่ายคลิปอยู่อันบอนอันน่ะ ห่างต่อหั่นโอ้คุ้มต่อหั่นโอ้ แต่ขี้ยานเนาะ อันไปพุ่นก็แม่นบอนเฮาไปโละเห็ดเพาะลงมาพุ่นเอาละโอ้ แต่ไปแค่นี้เราเห็ดอันนี้จะบ่ออกนำผ้าอีไรไป อีเตี้ยแล้วมันโหเลยบอนออกเห็ดน่ะ ไปแค่นี้แล้วมันบ่ค่อยเห็นเห็ดน่ะ เออเออเก็บไหมอันนี้ก็เก็บเอาคักเลย ไปไปเก็บอยู่เทิงพุ่นน่ะเพิ่นก็เห็นก่อน ไปเฮาคอยย่างกายไปบอนว่าอันน่ะ ต่อหันเบิ่ง แล้วเฮาอันน่ะ แล้วเฮาก็ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไว้ให้ อันน่ะจาน ดำ หรือว่าเท้าอ่ำเนาะ โอ้ยแต่เบื่ออันนี้บ่เอา ไปขึ้นไปนี่ก่อนขึ้นไปนี่ก่อน เอาแล้วมันหอมเนี่ยเลย มันหอมคักเลย เพิ่นว่าอยู่แค่นี้ต้องมีนะเพิ่นว่านะ เอาอีไรมันม้วนหัวม้วนก้นสุกอยู่พุ่นน่ะ เออ เอาเพิ่นสิย่างมาไปถ่ายถ่ายคลิปห่างต่อเลยป่ะ แล้วก็ พี่น้อง โอ้ย มาก็เห็นเห็นเห็ดน้อยเห็ดหนึ่งพี่น้อง นี่เด้พี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังนุ่ม อุ้ย ไปไปต่อพี่น้อง นี่บ่เอาสักขุดไหม มันคือว่ายาวเหรอเนี่ยสินะ ได้จากดอก แล้วได้จากดอก ไม่แล้วได้ไล่ดอกอยู่เพิ่นเพิ่นก็ได้สามดอก โอ้ยเนาะ พอได้เห็ดเพิ่นเอาได้ให้ไรเอาเอาไหลมันจื้อแล้วแหละเท่าอำแห้งจื้อแหละ แบบนี้นะ ถ้าอำแห้งจื้อดี โอ้มามื้อนี้มีโชคเลยมามื้อนี้
ที่น้อยๆเนี่ย
เนี่ยมันยังมันอ่ะนะกั้นมันว่าแหละ
เออกันไหม
ยังบ่เอา โอ้สิได้
เข้าหรือเด้ง
เออนะ <laughs> ป้าไม้ฟืนเนาะไม้ติวเนาะ ฮะเอาแม่จำนั้นมันก็แสบแล้วบ่เอาเขาเจ้าก็เอาเอา ไปคอนสกันได้แกงหนึ่งก็เอาเนาะสามคนเนาะ เอาเร็วมานี่อย่าปืนมาสนะพักโอ้ได้ เนี่ยว่าห้าก็ไปอันนั้นมาใหม่
เอ๊ะอะไรล่ะมันห้าอี
เนาะน้อยๆอยู่เนาะ ไปบ่ได้เฮ็ดเขาก็เอาห้อยบ่ได้อย่างหนึงเขาก็เอาอันนึงไรคันเฮ็ดห้อยแล้วเอาเด้อ ห้อยจักนั่นแหละ ห้อยดงนี่นะ หาจีอ่องตองแองแตงนี่บ่แม่นอันนั้น ป้าเดี๋ยวนี้นี่ก็สภาพคำลาก็ <laughs> คิงคำลานะ เบิ่งเหือไล่ลงลุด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 เด้อพี่น้องตีนตัวอีเยียบนะบ่แม่นน่ะ เออ เหือไล่ลงลุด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 คักเด้อพี่น้องรู้สึกว่า มื้อแรงนี่คิงเบาย่องไว้แหละรู้สึกว่าไขมัน น้อยโพดเนาะนี่ต้นมัน นี่ต้นมันว่าซั่น ปลาข้อจากดอกบ่ได้เนอะ นี่พี่น้องกระเทแล้ววันนี้ นี่แบบนี้นะ แม่นเฮ็ดอะไรนี่นะพี่น้องแม่นเฮ็ดได้นะ แม่นเฮ็ดเนาะอันนี้ก็แม่นเฮ็ดพี่น้องนี่ นี่แม่นเฮ็ดแต่ว่าบ่เอาซะน้อยกาย นี่อันนี้ก็แม่นอันนี้เอาใหญ่ได้แล้ว นี่โอ้ย นี่พี่น้องเอาใหญ่ อย่าเหยียบอยู่นี่นะ นี่ก็แม่น แต่ว่าบ่เอาซะน้อยไก่ เนาะ
นี่อะไรดอกบาน
เออป้าเถอะเห็นแล้วบัดนี้ดอกบานพี่น้อง เออก็ยังว่าข้อเฮาเห็นจากดอกได้เถอะ เอาซั่นมา ข้อเฮาเห็นมาซั่น เห็ดหยังฮู้บ่ฮู้แล้วกะ เห็ดหน้าซิวหน้าอิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็ดก็คือคำล่าเลย <laughs> เห็ดแก่นะพี่น้อง <laughs> อ่าเถอะสำนี้ก็เอาเนาะ เนี่ยแล้วก็อยู่เบื้องนั้นเด้นี่พี่น้องเด้ เอ้ยอันนี้เห็ดนุ่มพี่น้อง เด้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  เอออันนี้พอได้อยู่อันนี้นะ เอ้ยอันนี้นี่เออตุปุติปิอยู่อันนี้นะ นี่แล้วก็มีอยู่ข้างนี่ได้เนี่ย นี่พี่น้อง เอ้ย มันลอนแอนแลน เด้พี่น้องเลยได้เทะๆแล้วก็ เออ เนี่ยอยู่หันก็มีอยู่แต่ว่าตัวโตอันนั้นกินแล้วตัวปวกกินแล้ว ถ้ามันออกเราก็จะออกมาเป็นหมูเนาะ ไร ตื้อมืออื่นมือฮื้อแล้วมาเด้อมาเก็บเก็บนี่นะ เพราะว่าเห็นมันอ่ะนะโป่งจดปัดจัดแปดอยู่นี่ไล่อยู่ บ่ได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่ง บ่ได้บ่ได้เห็ดก็เอานอ บ่ได้นอก็เอาห้อย เพราะว่าห้อยมีไล่เด้ ไปแค่ลุมคนมีไล่ไล่เด้ห้อยนะ บ้านคำลาจะเอิ้นว่าห้อยแตกเนาะ บางบอนเพิ่นก็เอิ้นว่าห้อยผ้าพี่น้อง แต่ว่า ก็โตห้อยคือกันนั่นแหละ อยู่เขตนี้บ่มีเด้อห้อยแมงภูห้อยว่านห้อยห้อมหยังน่ะบ่มีพี่น้องก็จะมีแต่ห้อย ห้อยอันน่ะ ห้อยเชอรี่เนาะ แล้วก็ห้อยผ้านี่พี่น้องกินนะ เพราะว่ามันอ่า บ่แม่นทะเลเด้เนาะพี่น้องเนาะ มันทะเลมันก็กินห้อยธรรมชาตินี่แหละ ห้อยอ่าห้อยโคงห้อยหนา ห้อยห้วยประมาณนี้เลยพี่น้อง อ้าโถเลาะมาเลาะมาเลยกะ ยังสิล่องกับอ่ะนะ เพื่อนกับล้านแล้วได้นี่นะ แต่ว่ากำลังอยากเลาะมาเห็นเห็ด ดอกง่ายๆนี่นะพี่น้อง เออ เลาะมาจนสุดป้านกพี่น้องนกก็ไล่ไล่ นกก็บักไล่ไล่พี่น้อง ถ้าคำลาจะไปทางนี้คำลาก็จะไปจวบห้องนะ ห้องเบิ่งไปทางนี้เอาซะเนาะ ไปตามเนินนี่แหละ แต่ว่าเห็ดนี่มันก็จะออกบอนที่อ่า ที่บ่เป็น เนินไล่เด้เห็ด คำลาจะเอิ้นว่าเห็ดอ่า เห็ดหอมพี่น้อง อ่าโถบุมาผู้เดียว เพื่อว่าสิข้ามสั้นเข้าลงไปลุมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไหลหูไหลตาภาพบนนิ่งบ่สัตว์ก็ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่า เลาะป่าเนาะ ป่าเลาะเห็ด สิได้ยั่งกับบ่ฮู้เทื่อ ว้าถูกพี่น้อง คำลาเกิดว่าสิอ่ะ สิตึบกับบ่ตึบปานใดแต่ว่า เรื่องอันน่ะ เรื่องยุ่งนี่บ่เฮาว่าเลยพี่น้อง สิห้ามไปกะกระไดแล้วเดี๋ยวนี้นะ ความไล่ ยุ่งไล่คักเลย วึ้ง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 เลยกันคำลาหยุดนี่ พอดีเลย ปิวว่องไปนำเฮ็ดเลยไปนำอันน่ะ ยุ่งเลยเลยพี่น้อง โอ้เนี่ย เลาะมาเลาะมาผู้เดียวเลยนี่พี่น้อง แต่ว่าก็สิลงเนินนี่แหละไป ไปผู้เดียวแล้วก็ยานเนาะ เพราะว่ามันฝนเด้ น่าจะมีเห็ดปวกนะ เห็ดปวกเห็ดคนเห็ดอ่า แต่ก็มีอยู่ยามยามออกก็ออกไล่ไล่เลยอยู่แค่นี้นะ พี่น้อง โอ้น้ำเสาะ น้ำเสาะไล่ไก่ อึ๊บ เอ้ยเนาะ อันนี้ก็เป็น นี่น้ำเสาะแล้วก็จะเป็นแบบนี้เด้ ขี้โคลน ไลบรารีนี่ก็พลาดลมแท้ได้พี่น้องคันสมมติฝนตกอะนะ แห้งๆนี่ป้าทุ ไล่ลวลวลวลงหน้าคำลาพุ่นเลยพี่น้อง หน้าคำลาอยู่หอมห้วยเด้เนาะ บัดฝนตกมันก็น้ำไล่ไล่จนคันหน้าลุ บัดฝนตกอะ น้ำน้อย โอ้ยเนาะ เป็นจังได ได้บ่ บ่เห็นจักโตเลยเหรอเออเออว่าถูก เห็ดจะแล่มันก็เอาเนิ่นนั่นพุ่นแหละ แต่ว่าขุดนอมันนี่นะ ก็ได้เอาเสียมมาแล้วก็ขุดนอ ไล่เลือกนองามๆแล้วขุด เอาอันพี่ไม่ไล่ ไล่มาย่านนี้พี่น่ะ คือว่ามันน่าแซบดีนะ ลำโตๆแบบนี้นะขุดนี้โอ้โถ มันก็แซบเลยพี่น้อง ว่านเจี๊ยบเลยแหละ ป้าด นี่อันนี้นี่จะเป็น เป็นซุ้มที่แซบ ซุ่มด้วยแสบแล้วเขาจะจื้อต้มแล้วมันหวานนะไหลนี่กำลังสิฮาล้านเศร้าขุดมาพี่ไหลมาแลกมาพี่แบบนี้นี่ขุดนี่ป้าถูกความแสบเพราะว่าเนี่ยพี่เนาะเห็นบ่หมดต่อมเหาะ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 อยู่ไว้นี่เลยได้แล้วนี่จะเอินมานอนในดินเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็นอนมาเอาเสียมมานี่มาถือเสียมมาแล้วผู้ถือเสียม <laughs> นอนนอนซุ่มนี้มันแสบไหมนะเขาเจ้าจึงขุดจนว่าแบบทุละทุลังแบบนี้เลยนะได้พี่น้องเห็ดนมแท้ๆเด้อเอ้ยตะเปาะตะเปาะนี่แหละเห็ดอ่าบ้านคำลาจะเอิ้นว่าเห็ดหน้าซิ่วน่ะเนาะถ้ามันดอกใหญ่ดอกงามนี่จะหอมหอมแซ่บแซ่บเลยพี่น้องไปคำลาสิพาไปมอห่างต่อแล้วคำลาจะไปถ่ายคลิปห่างต่อเด้เด้อยู่นี่เด้เห็นเหรอเห็นข้าวปอจอไปแจขึ้นมานี่แหละโอ้ยได้สามดอก <laughs> และได้สามดอกโอ้ยเนาะกำลังแมนพี่น้องนี่คันเขาบ่เอาเขาเจ้าก็สิเอาเด้ก็ได้เอาเลยเนาะแต่ความจริงนี่ปะไว้นี่โอ้ขนาดใดเนี่ยดอกมันใหญ่เลยแบบนี้นะนี่นี่ข้างทางข้างนี่แหละ
ทางงัดทางงัด
โอ้แต่ว่า
ทางงัดทางงัดทางงัด
แต่ว่าแข้งเนาะเนี่ย
จับขึ้นเถอะ
โอ้
เออเราไปหาประโยชน์มัน
ประโยชน์
นอนนี่ซะ
ที่ใดว่าแต่มันแข้งเฮงนะ
เออ
โอ้อันนั้น
เออมันมีดวง
ดวง
ทิพทิพอันนี้
อ้าว
อันนี้นอนตุยตุยดีนอนได้สารอาหารไล่
บ่มันนอกลางก่อ นอแข็งก่อเด็กเรื่องเนาะ
อ่อนดีถ้าไปต้มสองสามชั่วโมงจืดหวานดี
เมื่อนั้นไปกินน่ะไม่แล่ไหมอันน่ะเที่ยงเอาไปค่ายให้เราเราซื้อเนาะแล้วเราไม่ได้ไปห้าเลยกินกับแจ่วกะปิอ้าคือว่าแซ่บทั้งงัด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 
มันปนซะนี่ นี่ขุดบ่ทุกทางข้าวจงบงเลยอ่อนชั่วแกงก็แซ่บอยู่เนาะอันนี้
แกงกระแซ่บเนาะแต่ว่าสิไปต้มไว้ไล่กว่า
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอานอนนั่นพุ่นน่ะนอนน่ะดินพุ่นน่ะกำลังพ้นนิดนึงพุ่นน่ะเอาไหม
แซ่บ
นี่นี่นี่กำลังมันฮ้อนไปไปไปสาวฟ้าใจเธอไปเอานั่นพุ่นก่อน
อืม จะได้ไหมเราบ่เห็น
<coughs> อีบ่เห็นแม่นขึ้นนิดนึงนี่นี่นี่
นี่นี่
เออคุณแล้วไหมอ่อนดีเดี๋ยวนอนนี่นี่
ตาดีเนาะ โอ้โอ้น้อยลาเลยเนี่ยใหญ่น่ะ
อืม แน่นอนบ่งอะไรบอกมันก็น่าดิ้น
ใช่
แม่นกำลังนั้นก็อ่อน
อันนั้นฮะ